ทางไปท่องเที่ยวที่ไหนอย่างไร
ค่ะ
ผ่านทาง Facebook ผ่านทาง YouTube เนี่ยบอกกันมาหน่อยนะครับ
อืม
ถ้าใครไปที่ภูทับเบิกเนี่ยมีเรื่องนี้มาฝากเพราะว่ากลายเป็นประเด็นล่าสุดที่ในโลกออนไลน์เขาพูดถึงกันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยกันดูช่วยกันสังเกตหน่อยนะครับว่ากับข้าว3อย่างกับราคาเท่านี้เนี่ย
ค่ะ
มันแพงเกินไปหรือเปล่าแล้วอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวแบบภูทับเบิกเนี่ยเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าความคิดความเห็นแตกต่างกันไปครับ
ค่ะ
มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับโพสต์ภาพอาหารทั้งหมด3ถุงครับ แล้วเขาก็ระบุข้อความนะครับเขาบอกว่าผิดกฎลบได้นะคะ อาหารที่ภูทับเบิก3อย่าง479 บาท และเขาก็ถามว่าแพงไปไหม
อืม
3อย่างครับ
เกือบ 500 อะ
สามอย่างสามถุงเนี่ยนะฮะ
3ถุงเนี่ยฮะ
เกือบ 500
3ถุง 3อย่าง
อืม
479 บาท
โอ้ยถุงละร้อยกว่า150
ใช่ใช่
อืมไม่รวมข้าวด้วย
เขาโพสต์ลงในกลุ่มเพจ Facebook จุดกลางเต็นท์นะครับ ซึ่งอาหาร3อย่างเนี่ยเขาก็อธิบายบอกว่ามีผัดกระเพราหมู129 บาท ต้มยำกระดูกอ่อน200 บาท
ค่ะ
ผัดขนงหมูกรอบ150 บาท
ช่วงนี้หมูแพง พี่สั่งแต่เมนูหมูเลย
อืม
โดยในโพสต์นี้ที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับมีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นจะเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปไล่เลียงดูเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้โหราคาอาหารแพงเกินไป อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปควบคุมตรวจสอบหน่อยเพราะอาจกระทบไปถึงการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ เดี๋ยวกลายเป็นว่าเอ้าไม่อยากไปกันแล้วที่นี่อาหารแพงเดี๋ยวจะกลายเป็นอย่างนั้นขณะเดียวกันครับนายวันชัยชยารมผู้ใหญ่บ้านหมู่16บ้านทับเบิกครับเขาบอกว่าอาหาร3ถุง400กว่าบาทเนี่ย
อืม
ถือว่าไม่แพงเพราะว่าปัจจุบันราคาวัตถุดิบเนี่ยแพงมากไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่รวมทั้งผักต่างๆที่สำคัญเนี่ยแต่ละร้านที่นั่นมีป้ายราคาอาหารบอกไว้อยู่แล้วมีติดราคาสินค้าไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้เลยครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อพร้อมทั้งฝากไปถึงนักท่องเที่ยวที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกเอาเปรียบเนี่ยให้ระบุร้านระบุสถานที่ด้วยเลยเพราะว่าปกติเนี่ยจะมีคณะกรรมการหมู่บ้านอยู่แล้วครับสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ทันทีถ้าหากว่าไม่ระบุร้านหรือไม่ระบุสถานที่เนี่ยจะทำให้ไม่สามารถไปดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาได้ ขณะเดียวกันครับนายสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ระบุว่าราคาอาหารหรือว่าราคาสินค้าทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะแพงหรือไม่แพงก็ต้องมีการติดป้ายแสดงราคาเอาไว้ให้ชัดเจนครับเพื่อให้ผู้บริโภคได้ตัดสินใจเลือกซื้อและในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับให้เจ้าหน้าที่ออกสำรวจไปตรวจสอบร้านค้าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับว่ามีการติดป้ายแสดงราคาหรือไม่ถ้าหากว่าไม่ติดนี่มีความผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องติดป้ายแสดงราคานะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ตรวจสอบให้ดีเราติดป้ายแสดงราคาไว้ชัดเจนหรือเปล่า ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวที่ได้รับความเดือดร้อนจากราคาสินค้าที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าพบเห็นว่ามีร้านไหนไม่ติดป้ายแสดงราคาเนี่ยแจ้งสายด่วนได้นะครับ 1569 ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบครับแล้วก็ขอให้แจ้งพิกัดด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เอากับข้าวมาเอาอาหารมา แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไป
ค่ะ
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าอยากให้บอกชื่อร้านด้วยบอกสถานที่ให้ชัดเจนจะได้เข้าไปตรวจสอบได้จะได้ไปดำเนินการให้มันถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ก็มี2ความเห็นจริงๆนะครับความเห็นของคนในพื้นที่ก็ส่วนหนึ่งแหละครับบอกว่าราคาข้าวของมันแพงจริงในช่วงปลายปีนี้โดยเฉพาะหมูเนี่ยแพง
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้เมนูหมูอาจจะราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าคนที่ไปท่องเที่ยวบอกว่าเคยซื้ออีกที่นึงเนี่ยมันราคานึงแต่นั่นคือที่ภูทับเบิกอ่ะ
ค่ะ
มันก็คนละเรื่องกันนะฮะอ้าวก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรเรื่องนี้